จังหวัดสระบุรีนะครับมีวัยรุ่นที่เป็นสาวประเภทสองนะฮะ ทะเลาะกันนะฮะถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันนะครับโดยฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าสาวสองกระเทยรุ่นน้องนะอายุสิบห้าได้ก่อเหตุทำร้ายร่างกายกระเทยรุ่นพี่อายุสิบเก้าปีเพราะไม่พอใจบอกว่าเนี่ยกระเทยรุ่นพี่เนี่ยมาแซะมาบูลลี่เรื่องการแต่งหน้าของเขาเออ อ่ะเดี๋ยวลองไปดูคลิปเหตุการณ์หน่อย
โอ้ยมึงอย่าบัง
คุณผู้ชมครับคลิปเหตุการณ์นี้นะครับฝ่ายคนเจ็บร้องเรียนบอกว่าถูกฝ่ายสาวสองรุ่นน้องเรียกให้หยุดรถและทำร้ายร่างกายลักษณะตบหัวกระชากผมนะฮะกลางดึก เมื่อคืนที่ผ่านมาที่บริเวณสะพานศาลากลางจังหวัดในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะครับล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าว Workpoint ได้สอบถามกับนายกิติพงศ์หรือน้องบีมอายุสิบเก้าคนเจ็บบอกว่าตอนเกิดเหตุ ตัวเองเนี่ยก็ไปเที่ยวกับเพื่อนในกลุ่มนะฮะ และคุยเล่นอยู่กับเพื่อนในกลุ่ม ส่วนคู่กรณีเนี่ยซื้อลูกชิ้นอยู่ใกล้ๆกัน ตอนนั้นคุยเล่นกันอยู่ก็ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งได้ยิน ต่อมาได้มาอยู่แถวบริเวณสะพานจุดเกิดเหตุมานั่งเล่น ตอนนั้นคู่กรณีเรียกให้จอดรถและคู่กรณีบอกว่าเนี่ยมาแซะเขาหรือเปล่า จากนั้นอีกฝ่ายหนึ่งได้มีการถอดวิกผมและเข้ามาทำร้ายร่างกายเธอเลยนะครับ ล่าสุดเห็นบอกว่ามีการจะนัดเคลียร์กันที่โรงพักในวันพรุ่งนี้เอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
หนูก็ยืนหวีผมแล้วเขาก็ยืนมาคุยว่า เมื่อกี้ใครแซะนี่หรอ มีใครแซะนี่หรือเปล่า ใคร ใครแซะใครเรื่องอะไร แซะว่าอะไร นั่นแหละค่ะก็ไม่ไม่ถึงกับมากค่ะ
อืม
ไม่ค่อยไม่ได้รุมอะไรขนาดนั้นค่ะไม่มีเจตนาว่าอะไรค่ะ
ไม่ได้รุม อืมเป็นการเข้าใจผิด
ใช่ค่ะว่ากันเองในกลุ่ม
ของเขา เออว่ากันเองในกลุ่ม
เราพูดไปแล้วบอกไปแล้ว
น้องคนที่โดนทำร้ายเนี่ยอายุสิบเก้าส่วนคนที่ทำร้ายเนี่ยอายุสิบห้าปีคุณผู้ชมฮะ บอกว่าเบื้องต้นได้นัดเจรจากับฝ่ายคนเจ็บวันพรุ่งนี้อยากจะขอโทษ นะสาเหตุที่ทำร้ายอีกฝ่ายเพราะได้ยินฝ่ายคนเจ็บเนี่ยมาพูดแซะมาพูดบูลลี่เรื่องการแต่งหน้าแต่พอได้คุยกับคนเจ็บเธอก็บอกว่าไม่ได้แซะ อีกทั้งช่วงก่อนที่จะมีการทำร้ายร่างกายคือตอนที่นั่งเล่นแถวสะพาน อีกฝ่ายได้ขับรถมาจอดแล้วมองนะฮะก่อนที่เขาจะเรียกให้คนเจ็บจอดรถและพูดคุยแล้วก็ลงมือทำร้ายร่างกายตอนนั้นก็มีการถอดวิกผมและตรงเข้าไปทำร้ายนะครับ ยืนยันว่าไม่ได้รู้จักหรือมีเรื่องอะไรกันมาก่อนหรอกแต่มันน่าจะเป็นเรื่องความเข้าใจผิดนี่แหละก็อยากจะขอโทษอีกฝ่ายอ่าเดี๋ยวลองฟังกระเทยรุ่นน้องหน่อย
เหมือนฝั่งเขามาแซะหนูอะค่ะพี่ แต่แต่พอหนูถามว่าคนที่คู่กรณีที่โดนนะคะว่าเขาได้พูดไหมเขาก็โยนไปให้น้องเขาค่ะว่าน้องเขาพูดหนูอยากจะขอโทษเขาค่ะอาจจะเป็นการเข้าใจผิดของหนูด้วยก็คือหนูก็อยากคุยกับเขาด้วยค่ะเหมือน
นี่นะครับ ก็เห็นบอกว่าเนี่ยนะครับ ไปแจ้งความกันแล้วนะ คนเจ็บเนี่ยนะ พรุ่งนี้นัดเจรจาเคลียร์กันที่โรงพัก เอ่อ ทางตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดตกลงกันไม่ได้ก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาคดีทำร้ายร่างกายกันต่อไปนะครับ